สวัสดีครับ นี่คือมาม่าเผ็ด ที่มีความเผ็ดถึงหนึ่งล้าน ว้า เออเขารีวิวเยอะแล้ว ผมก็ไม่เข้าใจว่าคุณจะมาดูอะไรกัน ดูคนกินเผ็ดเลยนะ ประหลาด เราอยากรู้ว่ามันจะเผ็ดขนาดไหนกันเชียว เห็นคนอื่นเขากินแล้วเออเผ็ดมากเออฉันจะตายฉันกำลังจะตายโอ้ เดี๋ยวผมจะมาทดลองให้ดู ขั้นแรกต้องวางก่อน วางแล้วก็เออ จุดไฟ ก็จุด โอ้ very good ไปเลย โอเค ใส่น้ำลงไป เยอะไปไหมเนี่ย กูเตรียมมาทำไมสองขันเนี่ย โอเค ที่เหลือรอ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบ รอ เดี๋ยวยังวะ ไม่ค่อยร้อน เริ่มร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้ว แล้วก็มาแกะ ไม่แตกนะ เจ็บ ต้องหากรรไกร ใช่ กรรไกร โอเค เราได้ มาแล้ว รู้เลยไม่นะ มันขาดเป็นรู แกะยากแกะยากเฮ้ย อันนี้คนอื่นเขาไม่แกะยากเหมือนกูหรอวะ โอเค โอ้โห ในนี้จะมีแค่นี้ใช่ไหม โอเค หมดแล้วมั้งเนี่ย พอยัง ว่าพอแล้วล่ะ ไปชึบ เปิดโอ้แสงสว่าง ถ้าไม่เสียรบกวนก็ <laughs> ไม่ต้องสนไม่ต้องตกใจ เพราะที่บ้านมันเยอะ โอ้ยหนัก โอ้ยหนักหนัก เสียงลมแน่นอนมาจังหวะนี้ โอเคที่เหลือก็รอ เดี๋ยวเอาเครื่องปรุงก่อนดีกว่า เครื่องปรุงไม่แค่เดียว ใช่ ไม่แค่เดียวจริงโอ้ ร้อน จบ อืม ตัดไปตอนมาไอ้นี่เลยดีกว่า ตัวนี้รอมานานละ มันก็ยัง ไม่ขั้น เอ่อ ไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่ แล้วมันแข็งงี้วะ น่าจะแข็งแบบนี้ละมั้ง ใช่ไหม ไม่ไม่ไม่คงไม่ใช่ อืม จะได้แล้วล่ะ โอเค นี่ ว้าว Jesus Christ ดำเลย ดำเตอะเลยอะ คำเตือน ห้ามนำไปแกล้งเพื่อนเป็นเด็ดขาด เพราะอาจจะทำให้หูดับตาบอดได้นะครับ มันก็ใส่มันลงไปเลยก็จะแกะได้ โอ้โห เดี๋ยววะนี่ ดำเลยดำเมี่ยงเลย แต่ที่ ทุกคนแต่ที่คนที่เขารีวิวเขาบอกว่ามันไม่ได้มีไว้กิน มีไว้สนอง มันจะขนาดไหนกันเชียว มันจะขนาดไหนกันเชียวนะ คนเลย โอ้โห หืมสี
สีน่ากินเหลือเกิน
สีเหมือนพวกหม่าล่าอย่างเงี้ย โอ้โห หมดไปไหน ปึ๊บ อึ๊บ เห็นไหม เอ้ยเอ้ยติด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 เอ้ยเอ้ย ถ่ายครั้งแรกนะถ่ายแบบหน้ากล้องไหมเนี่ย ประมาณนี้พอไหม ยังไม่อยากตายพี่ คราวนี้ไป อือหือ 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 เหงื่อแตกเลย เห็ดมันนำนี่วะเนี่ย อือหือ บอกได้แค่นี้ว่า ซัดคำประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ย ตาย ตายแน่ เอ้ยแต่ก็อร่อยอยู่นะ
เอ้ยแต่ก็อร่อยอยู่นะ
อร่อยสำหรับคนกินเผ็ดอ่ะ คนกินเผ็ดอย่าลองนะ อย่าแกล้งเพื่อนด้วยพูดเลย หนึ่งล้านนี่มันไม่ใช่เล่นๆนะ พริกขี้หนูพริกขี้หนูแค่แสนแสนกว่าเอง นี่ระดับล้านหนึ่งนะ โคเปเปอร์ป่ะใช่ไหมใช่พริกโคเปเปอร์ไหม อ๋อใช่แหละ มันก็ไม่ได้เผ็ดอะไรแบบ กินปุ๊บมึงตายอย่างเงี้ย มันไม่ได้เผ็ดอะไรแบบนั้น มันเผ็ดแบบ กี่ทีมึงตายอ่ะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ มันเผ็ด พูดได้คำว่าเผ็ด ไม่มีรสอื่นแล้ว มาขอลองชิมหน่อยดิ เหมือนหม่าล่า แต่เผ็ดกว่า ว่าไปกินข้างในดีกว่า นม นม อึ๊บ อืม กล้องสั่นก็ขออภัย <laughs> ทำครั้งแรกนะ ไม่เสียใจมากเลย ถ้าแบบ ทำไปแล้วไม่ได้เสียงไม่ได้ยินอย่างเงี้ย บูจังว่านม อร่อยดี คือมันก็เผ็ดเหมือนส้มตำอ่ะ แต่มันไม่ใช่แบบ ธรรมชาติอะ ลองก็ลองได้นะ <laughs> ร่วง มากินด้านหลังมันไม่ค่อยเผ็ดแล้วอะ มันไม่ค่อยเผ็ดนะ นี่เหลือร้านหนึ่ง ได้แค่นี้เหรอฮะ แต่ก็เผ็ดอยู่ เหมือนมาม่าเผ็ดเลย แต่มันเผ็ดกว่านิดนึง โอ้เหงื่อแตกโชกเลย แต่กินแรกๆอ่ะแม่งเผ็ดชิบหายเลย ดูสีดิสีก็ไม่น่ากินแล้วอ่ะ โอ้เผ็ดมาก โอ้เหงื่อแตกโอ้โห เห็นเหงื่อไหม เช็ดมาเมื่อกี้ ไม่ค่อยเผ็ด ทำเมื่อไหร่เผ็ดชิบหาย อย่าแนะนำอย่าแกล้งเพื่อนนะใครไม่กินเผ็ดจะแกล้งนะตายนะ ตายอันนี้ตายแน่ ลองให้พ่อกินดีกว่า พ่อ เอากินเด้อ
ไม่เอาเผ็ด
เฮ้ย
เร็ว
นิดเดียวมันไม่ค่อยเผ็ด ไปลองไหม ไม่มีใครกล้าเลย นิดเดียวก็ไม่เอาเลย ว่ะ โอ้โหต้องดู ดูมันรู้เหลือโอ้โห ซื้อมาแล้วนะ มันแสบ มันไม่ได้เผ็ดแบบ เผ็ดอร่อยอ่ะมันเผ็ดแบบ ก็อร่อยนี่หว่า ขัดแย้งเนาะ เนี่ย ซื้อมานะอย่าแนะนำกินอย่างนี้นะห้ามนะ ห้ามแบบตักแบบตึ้งอย่างเงี้ย กินมันตาย ตายแน่ ตายยังหมาเลยฮะ มันร้อนจริง ต้องม้วน เดี๋ยวเข้าตา จะตาบอดหายายไม่เจอ ดู ดูเต็มตา ไม่โฟกัสด้วย แต่ว่าผมกินหมดนะ มันไม่ได้เผ็ดแบบ ไว้ก่อน
คืออยู่ดีภาพมันก็หายไปนะ ไม่รู้อยู่ดีก็หายไปเลย และที่เห็นอยู่เนี่ยก็เอ่อคลิปไม่มีเสียง ผมก็เลยต้องมานั่งพากย์เงี้ย นะก็ขอกราบขออภัยก่อนนะฮะ ขออภัย
งง งงจริงๆ ก็ ทีนี้ก็แสดงให้ถึงว่า อย่าลอง อย่าหากิน แต่อยากลองก็ ช่วยไม่ได้ อยากลองเองก็ลองไป ราคามันเท่าไหร่ สี่ สี่สิบ
โอเคฮะ คลิปก็ได้จบไปแล้วนะฮะ มาม่าเนี่ยเผ็ดจริงๆนะ อย่าไปแกล้งเพื่อนนะ มันเผ็ดจริงๆนะ จริง เผ็ดมากเลย แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะฮะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเข้าห้องน้ำก่อน ไม่ไหวแล้ว ปวดท้องมาก บายจ้า